สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ Content Creator ประจำช่อง YouTube หมอหมาหมอแมวนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ ใครที่มี plan พาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวในช่วงหยุดยาวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะพาน้องหมาน้องแมวกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ย หมออยากจะให้มีการระมัดระวังนะคะ ถึงสิ่งต่างๆที่หมอจะพูดเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยน้องหมาน้องแมวอาจจะไปมีปัญหาที่พักต่างจังหวัดหรือที่บ้านรวมไปถึงอาจจะมีปัญหาตามกลับมาเมื่อน้องหมาน้องแมวกลับมาบ้านแล้วก็ได้ ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออาการเมารถในช่วงระหว่างที่เดินทางนั่นเองนะคะ หมอเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือว่าแม้แต่เป็นรถโดยสารในการพาน้องหมาน้องแมวเนี่ยไปเที่ยวหรือกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เรื่องของการเมารถเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาไม่ได้เดินทางบ่อยแบบเรานะคะ แล้วเขาก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟกับกลิ่นกับเสียง กับการเคลื่อนไหวของรถการสั่นสะเทือนของรถเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะคะ การที่จะช่วยลดอาการเมารถให้กับน้องหมาน้องแมวของเราได้นะคะ หมออยากจะแนะนำดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืองดอาหารนะคะที่เป็นอาหารมื้อหนักๆเนี่ยก่อนที่จะออกเดินทางอย่างน้อยที่สุดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของน้ำเนี่ยให้กินได้นะคะ อย่างที่สอง ถ้าน้องหมาน้องแมวตัวไหนมีประวัติเคยเมารถอยู่แล้ว แม้ว่าจะเดินทางไปใกล้ๆก็ตามเนี่ย เจ้าของต้องวางแผนไปซื้อยาแก้อาการเมารถจากสัตวแพทย์เนี่ยมาป้อนก่อนออกเดินทางอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ก็จะช่วยลดอาการเมารถได้ รวมไปถึงถ้าใช้รถส่วนตัวในการเดินทางเนี่ยหมอแนะนำให้จอดพักทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยออกมาเดิน ปัสสาวะผ่อนคลายบ้างนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เครียดเกินไปกับการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็หมออยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยหลีกเลี่ยงการนำสิ่งที่มีกลิ่นแรงๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำหอม หรือว่าอะไรก็ตามที่มีกลิ่นฉุนๆกลิ่นแรงๆเนี่ยไม่ควรเอามาไว้ในรถนะคะ เพราะมันจะยิ่งกระตุ้นทำให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาเมารถได้จากกลิ่นเหล่านี้นะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครเดินทางนานๆแล้วไม่ค่อยได้จอดพักเนี่ยก็ควรจะเตรียมถ้วยน้ำเตรียมน้ำสะอาดไว้ให้น้องหมาน้องแมวได้จิบได้กินในระหว่างเดินทางด้วยนะคะสำหรับเรื่องที่สองนะคะที่แนะนำว่าต้องระมัดระวังอย่างมากในช่วงที่พาน้องแมวไปเที่ยวหรือกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็คือน้องหมาน้องแมวอาจจะไปกินสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้าใบไม้ใบหญ้าต่างๆที่เรามีการปลูกไว้ที่ต่างจังหวัดหรือว่าที่ที่พักเขาปลูกไว้แล้วสัตว์เลี้ยงกินไม่ได้ บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการระมัดระวังมากพอหรือว่าเราไม่ทราบแล้วน้องหมาน้องแมวไปกินเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายเป็นพิษได้นะคะ รวมไปถึงเวลาที่เรามีการเลี้ยงสังสรรค์นะคะ มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีกับแกล้มต่างๆนะคะ ที่อาจจะมีเศษกระดูกนะคะ รวมไปถึงตัวของเครื่องดื่มเราเนี่ยแหละ บางทีน้องหมาน้องแมวเขาไม่รู้เขาก็มาดื่มได้นะคะ เหล้าเบียร์รวมไปถึงตัวของกระดูกต่างๆ แล้วก็ส่วนประกอบในอาหารกระเทียมหัวหอม พวกนี้เนี่ยก็เป็นอันตรายสำหรับสัตว์เลี้ยงควรจะมีการระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะ อย่างที่สามที่ต้องระวังนะคะก็คือระวังการได้โรคกลับมาที่บ้านนะคะ โรคที่มักจะเจอบ่อยๆเวลาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะไปตั้งแคมป์ไปนอน เต็นท์ที่ที่พักต่างจังหวัดหรือแม้แต่ไปอยู่ในบ้านที่เป็น pet friendly ให้น้องหมาน้องแมวเข้าไปนอนได้ สิ่งที่จะเจอบ่อยที่สุดก็คือโดนเห็บกัดแล้วก็เป็นพยาธิเม็ดเลือดกลับมานะคะ หลายๆตัวก็อาจจะเป็น เรื่องของการโดนยุงกัดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งผ่านไปเนี่ยอาจจะ กลายเป็นพยาธิหนอนหัวใจก็ได้ ถ้าเจ้าของน้องหมาน้องแมวไม่ได้ควบคุมพยาธิหนอนหัวใจอย่างเพียงพอ รวมไปถึงเวลาที่น้องหมาน้องแมวเขาไปในสถานที่แปลกๆนะคะ บางทีเขาไปย่ำนู่นนี่นั่นแล้วกลับมาเลียเท้าตัวเอง รวมไปถึงไปเลียไปกินอะไรแปลกๆ โรคท้องเสียการติดเชื้อต่างๆ ก็มักจะเจอได้บ่อยนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะ ส่วนที่สี่ที่ต้องระวังนะคะ ก็คือถ้าเจ้าของพาน้องหมาน้องแมวกลับบ้านหรือไปเที่ยวช่วงเทศกาล บางทีก็จะมีการจุดพลุจุดประทัดได้ในวันขึ้นปีใหม่แบบนี้นะคะ น้องหมาน้องแมวอาจจะเตลิดอาจจะหลุดไปก็ได้นะคะ แล้วยิ่งถ้ามันไม่ใช่บ้านที่เขาเคยอยู่เนี่ย บางทีเขาจำทางไม่ได้ เขาอาจจะหลุดออกไปแล้วหายไปเลยก็ได้ หรือไปประสบอุบัติเหตุก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อาจจะต้องเฝ้าระวังตรงนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะคะ หาเสื้อผ้ากระชับกระชับมาใส่นะคะ ให้เขาอยู่ในตัวบ้านในตัวอาคารลดการได้ยินเสียงพลุเสียงประทัดเหล่านี้นะคะ อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายนะคะ เรียกว่าต้องระวังแล้วก็ต้องเป็นการเตรียมการนะคะ ก็คือเมื่อเวลาเดินทางกลับไปที่ต่างจังหวัดหรือไปที่พักในจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ นอกจากเจ้าของจะหาข้อมูลที่พักแล้วนะคะ เจ้าของควรจะหาข้อมูลสถานพยาบาลสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ๆด้วย เผื่อถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุนะคะ หรือว่ามีเหตุฉุกเฉินใดๆเนี่ย จะได้มีข้อมูลในการที่จะติดต่อคุณหมอในพื้นที่ได้นะคะ ก็จะทำให้การไปเที่ยวครั้งนี้ทั้งของคนและก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีความสุขและก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับในช่วงก่อนเดินทางนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนี่ยหมอฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel ฝากกดติดตามเพื่อเป็นเพื่อนกันไว้นะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วแล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะ บ๊ายบาย